สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมวันนี้ ผมจะมาถ่าย เอ่อคลิปบรรยากาศในฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่หมู่บ้านของผมที่ผมอยู่นะครับ ฟาร์มไก่นะครับ ฟาร์มไก่ในอิสราเอลนะครับ ผม อ่า นี่นะครับบรรยากาศนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ผม นี่นะครับก็เป็น บรรยากาศในฟาร์มไก่นะครับ บรรยากาศในฟาร์มไก่ไก่ตอนนี้โตแล้วครับ ผม ไก่เตรียมจะออกแล้วครับ อาทิตย์หน้า ไก่เยอะนะครับ เพราะว่า ไก่เยอะแล้วเราก็ต้องมาเดินดูไก่นะครับ เพราะว่าไก่มันจะตายนะครับ เราก็ต้องมาเดินเก็บไก่ตาย
เนี่ยมันโตมันชอบ
ไหนพี่ มันโตแล้วมันชอบหงายป่ะ
ถ้ามันหงายปุ๊บเดี๋ยวขาไม่ไม่ดีเวลาเขามาจับเขาไม่เอาหรอกไก่พวกเนี้ย
อ่า <laughs> อายุไก่สี่สิบ สี่สิบกว่าวันนะครับ นี่
เนี่ย เขาไม่เอาแล้วขาแบบนี้
<laughs> ไก่น้อยไก่น้อย นะครับบรรยากาศภายในฟาร์มไก่นะครับผม แล้วก็ การทำงานในแต่ละครั้งของ ของเอ่อคนดูแลฟาร์มไก่นะครับ ก็หลักๆก็ดูแลระบบอาหารนะครับ แล้วก็ระบบน้ำนะครับ แล้วก็ดูแลไก่นะครับ เดินดูไก่ไก่ตายไก่ไม่ดีนะครับ ก็เก็บออก เยอะนะครับไก่ โอเค เดี๋ยวไปช่วยพี่นันหาเดินเก็บไก่ตายก่อนนะครับ เก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับผม รอบก่อนที่ผมมาผมได้ถ่าย รอบก่อนที่ผมมาผมถ่ายไก่เจี๊ยบให้ดูนะครับ ตอนนั้นนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ ถ้าไก่มันหงายอย่างนี้นะครับ พี่นันที่ที่เขาอยู่เขาบอกว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ตายนะครับ เราต้องเอ่อ เตะมันเลยครับ เตะแล้วพลิกมันขึ้นเลยครับผมนี่แบบนี้เลยครับ ไม่งั้นมันจะตายนะครับ เยอะมากเลยครับผมฟาร์มไก่ครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอ <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอไก่ตายเลยนะครับ ไก่ตายไก่ตายนะครับ เดินเก็บไก่ตาย อันนี้ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำนะครับผมเนี่ยครับ น้ำก็จะไหลนะครับ พอไก่มากินมาจิกนะครับ เอาเอาเอ่อจะงอยปากนะครับ มาแตะแตะน้ำก็จะหยดนะครับ ระบบน้ำอ๋อตกใจตกใจตกใจ อย่าตกใจอย่าตกใจไอ้หนูอย่าตกใจ ผม มองไม่เห็นหรือว่าไก่มันไม่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นไก่ตายเลยครับ <laughs> นี่นะครับ ไก่ตัวนี้คือคือไก่ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ขาไม่ดีนะครับ เวลาเขามาจับไก่ขายเขาเขาก็จะไม่เอานะครับ ไก่แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็คือไก่ไก่ไม่ดีแล้วนะครับ ขาไม่ดีครับ พี่นันก็ถึงนู่นแล้วนะครับ เจอไก่ เจอไก่ตายเยอะเลย แต่ว่าผมนี่ <laughs> ยังไม่เห็นสักตัวเลยครับ อาจจะยังไม่ชินก็ได้มั้งครับ <laughs> อ่า เจอเลยครับผม นี่นะครับ เรียบร้อย เดสมอลเล่ตายเรียบร้อยนะครับผม ก็เห็นแค่ประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่นัน เสร็จแล้วป่ะพี่นัน ไปต่อเลยเนาะ ไป เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ ไปคอกใหม่ต่อกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ หน้าที่ก็คือดูอาหารแล้วก็เก็บไก่ตายนะครับ อันนี้พี่นันก็เดินเก็บไก่ตายอยู่ ผมก็มาช่วยพี่นันนะครับ นี่ครับ ก็มาเดินดูไก่แล้วก็เก็บไก่ตายออกไปนะครับ แล้วก็ดูระบบอาหารนะครับ แล้วก็ดูน้ำ ตอนนี้ก็มาอีกคอกหนึ่งแล้วนะครับ ผม มาอีกคอกหนึ่งนะครับ คอกมีทั้งหมดสิบสามคอกนะครับ ก็หน้าที่ก็จะ เดินเก็บไก่ตายแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูอาหาร ตอนนี้มาอีกคอกหนึ่งแล้วครับ ไก่ไก่คอกนี้ไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าคอกนี้จะลง ลงทีหลังเพื่อนนะครับ คอกนี้จะลงทีหลังเพื่อนนะครับ ไก่คอกอื่นนี่เขาจะ เขาจะโตกันหมดแล้วนะครับเขาจะจับขายแล้วครับ แต่ว่าคอกนี้จะยังเล็กอยู่ นี่ครับ อ๋อ ไก่เดสมอรี่นี่ครับระบบอาหารนะครับ บรรยากาศภายใน บรรยากาศภายในฟาร์มไก่นะครับผม ใหญ่นะครับ ใหญ่โตนะครับผม ก็โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศภายในคอกไก่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอ่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเอ่อใครสนใจที่อยากจะทำฟาร์มไก่ก็สามารถติดต่อ สอบถามมา <laughs> พี่ที่อยู่ข้างหลังได้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ก็ทักมาถามได้นะครับ ผม โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ